อันยองเข้าใจเรื่องเดียวมีผิวหน้าที่เด้งแบบนี้ได้ด้วยนะ เรื่องของอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่อาหารนะเอ๊ะใช้อะไรบางทีสกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันดีค่ะทุกอย่างที่เราเลือกมามันดี แต่ว่ามันไม่เพียงพอเราต้องร่วมมือกับร่างกายของเราด้วยเขาจะไล่ผลิตคอลลาเจนมาดูแบบเป็นอาหารที่คุ้นตานะ แต่ว่าเราต้องเลือกให้เป็นสั่งข้าวมันไก่นะคะ ให้สั่งเป็นไก่ต้มแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีไขมันเลยนะคะ ก็คือเป็นอกไก่นั่นเองนะแตงกวาเนี่ยของมาเยอะๆเลย น้ำหนักเนี่ยน่าจะทานได้สองมื้อนะเขาไม่ได้มีผักมาให้เราก็ต้องเตรียมผักสดในแต่ละวัน ข้าวพี่ด้าจะทานเป็นไรซ์เบอร์รี่กับข้าวกล้องผสมกันนะคะ แต่ก็น้อยมากๆเลย อันนี้เป็นมื้อแรกของวันนะ อยู่ที่ประมาณสักบ่ายโมง น้ำซุปเนี่ยเวลาเขาให้ส่วนมากเขาจะให้เป็นถุงเล็กๆใช่ไหมพี่ดาก็จะออเดอร์แบบพิเศษ แต่ว่าไม่ได้มี extra เพิ่มเงินนะเขาน่ารักมากเลยร้านนี้นะคะ ประตูน้ำนะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าซี่โครงเนี่ยเขามีกระดูกอ่อนตัวนี้แหละที่จะมาช่วยเราเรื่องของคอลลาเจนนะคะเคี้ยวได้แบบนุ่มมากทุกคน แต่น้ำซุปเนี่ยเราอาจจะต้องใส่ตัวปรุงรสเข้าไปด้วยเพื่อให้ความอร่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาเราก็ใส่นะคะหม้อแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป <laughs> คือให้มันเจือจางที่สุด แล้วก็เพิ่มด้วย pepper พริกไทย ก็อย่าลืมน้ำเปล่านะคะ ดื่มน้ำวันละสามลิตรนะที่เพิ่มคอลลาเจนแล้วก็โปรตีนในแต่ละวันรวมถึงวิตามินและเกลือแร่นะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ไม่ขาดแต่ว่าเลือกเป็นข้าวกล้องนะคะอ่ะใครมีคำถามเกี่ยวกับผิวหน้าและอยากดูแลผิวหน้าเรื่องอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์มานะเดี๋ยวเราจะตอบให้นะคะ อืม นุ่มมากเลยคอลลาเจนของธรรมชาติที่ดีมากๆค่ะคือสามารถมีหน้าเด็กแล้วก็หุ่นสัดส่วนดีได้นะห้าสิบเอ็ดขวบแล้วยังดูแลตัวเองอยู่นะคะ อาหารมื้อนี้เป็นอะไรบอกมาด้วยนะอ่ะดูแลตัวเองค่ะสอนหน้าเด็กหุ่นดีมีสมอง นี่